สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกหนึ่งปัญหานะครับของอาการเวฟ 110i นั่นก็คือนะครับอาการขับมาดีๆวูบดับสตาร์ทไม่ติดนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการ ไล่ตรวจเช็คระบบทั้งหมดเลยนะครับอ้าวนะครับ ก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่ารถคันนี้นะครับเขาบอกว่าขับมาดีๆแล้วมีเกิดอาการวูบดับนะครับเท่าที่ผมดูนะครับตอนนี้รถไม่มีแบตเตอรี่เลยนะครับไม่มีแบตเตอรี่นะการที่รถไม่มีแบตเตอรี่มีโอกาสเสี่ยงที่จะวูบดับได้เหมือนกันนะครับถ้าหากว่า วงจรชาร์จไม่ดีหรือว่ามีอุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งกินกระแสไฟทำให้ไฟไม่พอนะครับรถก็มีโอกาสที่จะวูบดับได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่าน เอาละนะครับหลังจากที่ผมได้เอาแบตเตอรี่มาจ้ำมาพ่วงเข้าไปนะครับเราก็มาทำการเปิดสวิตช์เช็คโค้ดกันสักนิดนึงนะครับว่ารถคันนี้มีอาการโชว์สัญญาณโค้ดขึ้นมาหรือไม่เท่าที่ทำการตรวจเช็คไม่มีการโชว์โค้ดขึ้นมาแต่อย่างใดนะครับทุกท่าน นะครับ อันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำการตรวจเช็คก็คือเช็คดูก่อนนะครับว่าไฟหัวเทียนมาหรือไม่นะครับถ้าไฟหัวเทียนมาก็ว่ากันไปอย่างถ้าไม่มาก็ต้องลุยกันต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่าไฟหัวเทียนจะมาไหม นะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือผมจะ เช็คก่อนนะครับว่ามีแบตไหมถ้ามีแบตแล้วไฟหัวเทียนออกไหมถ้าหัวเทียนออกนะครับแสดงว่าไฟจ่ายมาที่หัวเทียนกับหัวฉีดอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คไฟหัวเทียนกันสักนิดนึงนะครับตอนนี้ผมเช็คไฟหัวเทียนนะครับมืออาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่ามือนึงนะครับกดคันสตาร์ทนะครับก็นะครับเท่าที่เห็นก็มีประกายไฟอยู่นะครับทุกท่านมีประกายไฟอยู่นะครับแสดงว่าไฟมาที่หัวเทียนนะครับแต่ตอนนี้ผมทำการ test หัวเทียนนั้นนะครับผมได้ถอดสายน้ำมันนะครับออกจากปั๊มติ๊กแล้วก็ถอดสายปั๊มติ๊กออกแล้วนะครับดังนั้นไม่มีน้ำมันฉีดมาอย่างแน่นอนนะครับไม่อันตรายนะกรณีแบบนี้นะครับ เอานะครับลำดับต่อมาสิ่งที่เราจะต้องทำการตรวจเช็คนะครับเรามาดูกันว่า ปั๊มติ๊กของรถคันนี้นะครับจะปกติดีหรือไม่นะครับเป็นยังไงเนาะพี่น้องปั๊มตายหรือปั๊มบ่ตายเนาะนะครับนี่นะครับโดยปกตินะครับปั๊มติ๊กจะต้องแรงดันจะต้องอยู่ที่ราวๆขีดแดงตรงกลางนะครับตรงกลางเกจวัดเลยนะครับทุกท่านนะ เดี๋ยวเรามาทำการเปิดสวิตช์ฟังเสียงมา ดูพร้อมๆกันนะครับว่าเกจวัดแรงดันตัวนี้นะครับมันจะโชว์สัญญาณขึ้นมาที่ แรงดันเท่าไหร่เอ้าสายหลุดครับพี่น้องนะครับเอาใหม่นะครับตอนนี้นะครับเสียบสายเข้าไปนะครับจะหลุดอีกไหมนะครับทุกท่าน เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ แรงดันปั๊มติ๊กปกติดีนะครับขึ้นมาที่ 2.94 บาร์แล้วก็ไหลลงช้าๆมาค้างอยู่ที่ประมาณ 2.5 บาร์นะครับ2 บาร์ถึง 2.5 บาร์ประมาณนี้นะครับก็ ถือว่าปั๊มติ๊กเป็นปกติดีนะครับแรงดันปั๊มติ๊กปกติดีนะครับทุกท่านนี่นะครับ นะครับปั๊มติ๊กทำงานปกตินี่นะครับเช็คให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ไหลลงช้าๆแบบนี้นะครับถือว่าปั๊มติ๊กผ่านฉลุยนะครับทุกท่านนะครับถือว่าปั๊มติ๊กอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับอ้าวน้ำมันดีไฟมานะครับแต่ทำไมไม่ติดนะครับทุกท่านอ้าวปัญหาใหญ่เกิดขึ้นแล้วครับทีนี้นะครับเขาบอกว่าขับมาดีๆแล้วเกิดอาการวูบดับนะ นี่นะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆเอาล่ะนะครับเมื่อเราทำการใส่แบตเตอรี่ไปแล้วไฟมีน้ำมันมีนะครับเรามาลองทำการสตาร์ทดูมาฟังเสียงกันนะครับทุกท่านมันจะเป็นอย่างไรนะครับเอาเท่าที่ฟังเสียงนี่ว่านมันลงสีครับพี่น้องนะครับ ขวกขากขวกขากเลยล่ะนะครับก็รถก็ติดมาเป็นปกตินะครับ รถติดเป็นปกตินะเมื่อเราใส่แบตเข้าไปนะครับทีนี้นะครับก็นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าคำถามมันอยู่ตรงที่ว่าถ้าเราถอดแบตรถจะดับไหมฟังเสียงครับ จากการที่เราถอดแบตรถแล้วมันดับนะครับจุดที่ผมสงสัยก็คือเรื่องของระบบไฟชาร์จนะครับดูเหมือนว่าถ้าไม่มีแบตรถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับเหมือนกับว่าวงจรไฟชาร์จนะครับมันน่าจะมีปัญหาจุดใดจุดหนึ่งนั่นแหละนะครับเมื่อเราต่อแบตเข้าไปนะครับเราต่อแบตเข้าไปรถสตาร์ทติดนะครับถอดแบตออกรถดับนะครับทุกท่านนะครับนั่นหมายความว่า ไฟในวงจรชาร์จอาจจะสร้างขึ้นมาไม่พอหรือว่านะครับอาจจะมีอุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งกินกระแสมากไปนะครับนะครับทีนี้เรามาทำการวัดไฟในแบตเตอรี่กันก่อนนะครับว่า ไฟในแบตเตอรี่ของเราเมื่อกี้นะครับมีไฟอยู่นะครับ13 โวลต์ด้วยกันนะครับทุกท่านนี่นะครับให้เพื่อนๆดูเลยนะครับอันนี้ไฟในแบตเตอรี่ของเรานะครับมีอยู่13 โวลต์ นะครับถ้าไฟชาร์จนะครับถ้าไฟชาร์จมาเป็นปกติไฟมันจะต้องขึ้น14นะครับเพราะว่าไฟจะชาร์จแรงกว่าแบตเตอรี่1โวลต์เสมอนะครับทุกท่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่าถ้าผมสตาร์ทปุ๊บเนี่ยนะครับรถจะทำการชาร์จไฟมาหรือไม่เอา ขึ้นรถตรงเหรอพี่น้องนะครับเมื่อเราทำการสตาร์ทนะครับผลปรากฏว่าไฟเริ่มลดลงครับจาก13ลง12ครับดิ้นเลยครับไม่นิ่งแล้วนะครับทุกท่านนะ นั้นหมายความว่า เอามันมาอย่างไรอีกพี่น้องนะครับคือมา16 17แบบที่นี่ นะครับเอาเริ่มมามั่วๆแล้วล่ะนะครับลงมา12 13แล้วสายผมไม่แน่นหรือเปล่าเนาะนะครับ เอามาถึง16แล้วก็มีนะครับ19ก็มีเอาคือเป็นแนวนั้นพี่น้องนะครับไฟชาร์จ นะครับ เอาตายเลยนะครับทำไมไฟชาร์จมาแบบนี้นะครับ ทุกท่านนะ ตายแล้วพี่น้องนะครับ ไฟชาร์จจังไดมาฮอด24 โวลต์บัดที่นี่เอาคือเฮ็ดผมยังสี่นะครับทำไมเป็นแบบนี้ล่ะนะครับ ทุกท่านนะครับ มา 24 โวลต์ก็มีเหรอนะครับเอ้ามันเป็นแปลกๆแล้วล่ะ ระบบไฟของรถคันนี้เอาไฟหน้าก็พอไฟหน้าทีนี้นะครับนี่เมื่อเราเบิ้ลเครื่องนะครับ ไฟหน้าก็ติดเมื่อเรายกคันเร่งไฟหน้าก็ดับไปนะครับ เอาเป็นยังอีกล่ะครับพี่น้องบัดที่นี่เอาปัญหาอีลุงตุงนางมาแล้วครับเพื่อนๆนะครับ เอาปัญหาเกิดขึ้นอีกนี่ก็อีกปัญหาหนึ่งนะครับ เกิดมาจากระบบชาร์จด้วยหรือไม่นะครับ ในกรณีแบบนี้เบิ้ลเครื่องแล้วไฟหน้าติดนะครับ พอยกคันเร่งนะครับไฟหน้าก็ดับไปนะครับอ้าวนะครับ น่าจะงานเข้าผมแล้วล่ะนะครับ แบบนี้นะครับเป็นที่อะไรกันเนาะนะครับรถขับมาดีๆวูบดับนะครับ ทุกท่านนะครับเท่าที่เราทำการตรวจเช็คนี่นะครับ ถ้าเราไม่เบิ้ลเครื่องนี่ไฟมันไม่ชาร์จเลยนะครับ แต่ทำไมเวลาเราเบิ้ลเครื่องแล้วไฟมันมาถึง 24 โวลต์โอ้ยงงพี่น้องนะครับ อะไรเนี่ยนะครับ ยังไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้เลยนะครับ เอาละนะครับ ต้นเหตุเราก็เจอกันแล้วนะครับ ระบบไฟชาร์จมีปัญหานะครับ ในคลิปหน้า ผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ไปทำการลุยตรวจเช็คระบบไฟชาร์จนะครับเราก็จะไปทำการตรวจเช็คไฟชาร์จเริ่มตั้งแต่มัดไฟนะครับ แผ่นชาร์จนะครับ แล้วก็ขั้วไฟหน้านะครับ ก็เอาไว้นะครับ ไปพบกันในคลิปหน้าคลิปนี้นะครับ ก็คงได้แต่เพียงนะครับ ได้ทำการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ผลปรากฏว่ารถติดอยู่ ถ้ารถติดก็ตัดปัญหาเรื่องเครื่องออกไป หัวฉีดปั๊มตัดออกไปนะครับ กล่อง ECU นะครับ ตัดปัญหาออกไป เพราะว่ารถติดเป็นปกติดีอยู่ แต่ว่ารถขับมาดีๆวูบดับเนี่ยนะครับ แต่เอาแบตมาใส่แล้วมันติดนะครับ น่าจะมีปัญหา เกิดมาจาก เรื่องของระบบชาร์จไฟนะครับ ทุกท่าน เพราะว่าเท่าที่เราดูนะครับเนี่ย นะครับ ไฟมันไม่ชาร์จมานะครับ ถ้าเบิ้ลแรงๆจริง ๆ นะครับ มิเตอร์ทำไมมันขึ้นไปถึง 24 โวลต์ได้นะครับ อันนี้ผมก็เกิดข้อสงสัยอยู่นะครับ ยังไงนะครับ ก็คอยติดตามชมในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับ